สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาที่ดินใกล้ๆถนนสายหลักก็คือสายวัดลาดปลาดุกนะครับผมว่าที่ดินแปลงนี้นะครับไม่ควรพลาด ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Kingdom Supatkorn ซึ่งเป็นช่องที่รวบรวมที่ดินแปลงสวยๆทั่วประเทศไทยไว้ให้กับทุกท่านได้เลือกชมตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีวันนี้ผมมีที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่อยากนำเสนอที่อยากพาทุกท่านนะครับลองเดินเยี่ยมชมดูเดี๋ยวที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นยังไงบ้างแล้วมีอะไรที่น่าสนใจนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านลองเดินเยี่ยมชมดูแล้วกันนะครับยังไงตามผมมาเลยครับ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ สองร้อย ตารางวา หน้ากว้าง สิบเก้า เมตร ลึก สี่สิบเอ็ด เมตร สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาที่ดินใกล้ๆถนนสายหลักก็คือสายวัดลาดปลาดุกนะครับผมว่าที่ดินแปลงนี้นะครับไม่ควรพลาดเนื้อที่ทั้งหมดอย่างที่ผมบอกก็คือ สองร้อย ตารางวา หน้ากว้าง สิบเก้า ลึก สี่สิบเอ็ด หน้ากว้าง สิบเก้า เมตร เริ่มจากตรงนี้เลย หมุดอยู่ตรงนี้นะครับนี่หมุดอยู่ตรงนี้ นะหมุดอยู่ตรงนี้หน้ากว้าง สิบเก้า เมตร แล้วก็หมุดอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผมพา ท่านผู้ชมลองเดินไปดูอีกหมุดอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าว่าหมุดอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงไหนต้องบอกก่อนนะครับว่าของเราเนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะเป็นถนนคอนกรีตผ่านหน้าที่ดินของเราเลยกว้างประมาณสักสองเลนจริงๆเนี่ยหมุดมันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงเสาไฟ ตรงเสาไฟเนี่ยหมุดจะอยู่ตรงนี้นะฮะหน้ากว้าง สิบเก้า เมตรที่ดินแปลงเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับโรงเรียนสากลศึกษาบางบัวทองประมาณแปดร้อยเมตรเองแล้วก็อยู่ใกล้ตรงถนนวัดลาดปลาดุกอะครับประมาณ ถึงที่ดินแปลงนี้ละเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านลองเดินดูข้างในก่อนดีกว่านะเพราะว่าข้างในเนี่ยมันมีจุดเด่นแล้วก็มันมีอะไรน่าสนใจบ้างไปกันเลยครับ เมื่อกี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านเดินดูหน้ากว้างแล้ว สิบเก้า เมตรเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมลองเดินดูแนวลึกก่อนดีกว่าว่าแนวลึกเนี่ยมันถึงตรงไหนผมต้องบอกก่อนนะว่าด้านในเนี่ยก็คือตอนนี้ก็คือมันจะมีสิ่งปลูกสร้างอยู่นะครับราคาที่เจ้าของเขาตั้งขายนะครับก็คือขายพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับที่ดินทั้งหมดก็คือสองร้อยตารางวาหน้ากว้างสิบเก้าลึกสี่สิบเอ็ดเมตรตรงเนี้ยเราถมไว้แล้วถมไว้สูงกว่าถนนประมาณสัก น่าจะประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนน่าจะได้อยู่ถัดจากของเราไปนะครับก็จะเป็นคลังของเคอรี่เนาะด้านหลังของที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงนาคือสี่สิบเอ็ดเมตรเนี่ยมันจะถึงตรงนี้นะฮะ สี่สิบเอ็ดเมตร นี่เลยหมดหมดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ หมุดอยู่ตรงนี้ลึก สี่สิบเอ็ด เมตร ก็ด้านหลังนี้ก็จะเป็นแปลงนาอย่างที่ผมบอก ที่ดินแปลงนี้เหมาะกับการทำอะไรบ้าง ที่ดินแปลงนี้เหมาะกับการสร้างที่อยู่อาศัยทำโกดังก็ได้ หรือซื้อไว้เก็งกำไร เพราะอย่างที่ผมบอกว่าที่ดินแปลงนี้มันห่างจากถนนวัดลาดปลาดุกอะแค่ไม่กี่ร้อยเมตรเองจากถนนใหญ่นะฮะเข้ามาตรงนี้ก็ไม่ไกล อย่าลืมให้คะแนนที่ดินแปลงนี้ด้วยว่าที่ดินแปลงนี้ควรจะได้คะแนนเท่าไหร่ หลาย ๆ อย่างนะครับดูเปรียบเทียบนะฮะไม่ว่าจะเป็นใกล้แหล่งชุมชนไหมรูปแปลงสวยหรือเปล่า ราคาเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือองค์ประกอบโดยรวมที่เราจะให้คะแนนเนาะ ที่ดินแปลงนี้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับหน้ากว้าง สิบเก้า เมตร แล้วก็ลึก สี่สิบเอ็ด เมตร ที่ดินแปลงนี้หันหน้าทางทิศตะวันออกติดถนน สอง เลนนะครับกว้างประมาณสัก หก เมตรนะฮะแล้วก็ลองมาดูนะครับว่าที่ดินแปลงนี้ใกล้เคียงตรงไหนบ้าง เพื่อเป็นการประกอบในการให้คะแนนเนาะโรงเรียนสากลศึกษาบางบัวทองประมาณ แปดร้อย เมตร ใกล้วัดลาดปลาดุกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรใกล้อนามัยวัดลาดปลาดุกประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร มาที่คลองบางไผ่ประมาณ ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตร ใกล้โลตัสบางกรวยไซน้อยประมาณ ห้าจุดหก กิโลเมตร ตลาดบางใหญ่ประมาณ หกจุดสอง กิโลเมตร เซ็นทรัลเวสเกตประมาณ หกจุดเจ็ด กิโลเมตร นี่คือสถานที่ใกล้เคียงของที่ดินแปลงนี้ ราคาเนี่ยเจ้าของขายอยู่ที่ทั้งแปลง เจ็ดล้านห้าแสนบาท ราคาเนี่ยก็คือราคารวมสิ่งปลูกสร้างด้วยนะ ต่อตารางวา ตารางวาละ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ค่าภาษีกรมที่ดินนะครับก็คือคนละครึ่งเนาะโฉนดเป็นโฉนดคุดแดงนะครับพร้อมโอน ข้อดีนะครับของที่ดินแปลงนี้เพื่อเป็นการประกอบในการตัดสินใจนะครับ ข้อดีก็คือใกล้ถนนวัดลาดปลาดุกนะครับประมาณไม่กี่ร้อยเมตร แล้วก็เป็นที่ดินที่ถมไว้แล้ว รูปทรงแปลงนะครับสวยมีสิ่งปลูกสร้างด้วย มีถนนตัดผ่านหน้าที่ดินนี่คือข้อดีของที่ดินแปลงนี้ ส่วนข้อเสียล่ะมีหรือเปล่า ข้อเสียมีนิดหน่อย ข้อเสียนะครับก็คืออาจจะมีสิ่งปลูกสร้างนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับอยากได้ที่ดินเปล่าไม่อยากได้สิ่งปลูกสร้างนะครับอาจจะไม่เหมาะกับที่ดินแปลงนี้นะครับมันอาจจะเป็นข้อเสียนะครับสำหรับท่านผู้ชมชอบที่ดินเปล่านะครับสำหรับผมนะครับผมให้คะแนนนะครับที่ดินแปลงนี้ที่เจ็ดคะแนน ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคะแนนของท่านผู้ชมเนี่ยกับคะแนนของผมเนี่ยครับจะเท่ากันหรือเปล่าลองคอมเมนต์นะครับใต้คลิปก็ได้ครับร่วมสนุกกันถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนนะครับสนใจที่ดินแปลงนี้ติดต่อเราเข้ามานะครับตามช่องทางที่ขึ้นให้ตามนี้เลยอยากรู้รายละเอียดนะครับก็สามารถนะครับกดดูรายละเอียดใต้คลิปตรงนี้ได้เลยตรงนี้ใต้คลิปนะครับจะมีรายละเอียดให้นะครับถ้าท่านผู้ชมดูคลิปนี้จบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ